เป็นของวัด
เพราะใช่ของวัดซื้อ
ครับ
ของวัดในทางวัดซื้อหมดเลยอุปกรณ์พวกนี้เพราะว่าทางวัดในหลวงพ่อนี่ ดำเนินการ ซื้อมาเองโดยทั้งหมดแล้วก็ ช่างนี่เราจ้างรายวัน
ครับ
กินค่าแรงรายวันจากเรา
ไม่กูคิดไปแล้ว
ในงานตรงนี้นะ
อืม
น็อตทั้ง4ตัวเนี่ยดูแล้วจากการเนี่ยผมใส่ไว้เอง
รีบเลยนะฮะ
ครับเนี่ยน็อตยึด4ตัวเนี่ย
อืม
มอเตอร์ก็หนักพอสมควรนะยกคนเดียวโอ้โห หนักอ่ะสองคนยังยก
ตัวใหญ่ นี่ฉีกเลย
นี่แหละรอย
ตัด ตัดเลย
งัดออกไป รอยงัดออกไป
ฉีก
เนี่ยบางทีส่วนไอ้พวกนี้มันเคยหายเนี่ยแต่เราไม่ได้แจ้งคือน่าจะเป็นตัวนู้นนะกล้องที่เห็นนะแต่ตัวนี้มันมัวเนี่ยอีกสี่ตัวเนี่ย
เฮ้ย อ๋อ อ๋อ
แต่ที่ชัดๆคือนู่นน่ะตรงมุมศาลามุมกุฏิน่ะ เห็นหลังไวๆเลยพวกนี้ก็มีหายเนี่ย
อ๋อขายเนี่ย
ครับเนี่ยไอตัวตีน
นั่งร้านเนี่ย
นี่เนี่ยไอตัวตีนเป็ดเนี่ยเขาต่อนั่งร้านเนี่ย
หายบ่อยไหมครับตรงนี้
ก็รู้สึกก็เห็นบ่อยๆอ่ะแต่คือเห็นเรื่องมันเล็กๆน้อยๆเราก็แบบไม่ได้แจ้งความอะไรเงี้ย
บ่อย
อืม
แล้วบางทีอย่างว่าไตถุนกุฏิก็มีไอ้ตู้ออฟหายบ้างแล้วก็มีไอ้เลื่อยวงเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พวกเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่เราก็ไม่ได้แจ้งเพราะมันเล็กน้อย
ข้างหลังนี่เป็นคลองไหมนะอะไร
ใช่ของศาลาเขตแก้ว
คลอง
ครับ
แล้วพอเสร็จก็มาที่ที่สอง
ตรงนี้ ตรงอันนี้จะอยู่ประมาณที่โบสถ์
ทะเบียนไม่ชัด
งัด
มันแสบเขาก่อนวันนี้ลงเขาเที่ยวหนึ่งออกเขาเที่ยวหนึ่ง ขโมยพระ
หมดพระไปแล้ว
ตรงนี้ครับ
นี่
นานเนี่ยครับ
ไม่นานนะครับหลวงพี่
นาน
งานยกพระท่านโบสถ์ทุกคนไปอยู่ตรงนู้นหมดแม่งเรา
อ๋อที่ว่าหยิบไปหลายองค์ป่ะ
ครับ
ใช่
อาคารอะไรปางอะไร
ไม่
เนี่ย เป็นวิธีไปแล้ว
ก็
2424แล้วแอน02วะ
ร้อยกว่าปีป่ะ
โบสถ์ถ้าเริ่มสร้าง
เราไม่ได้แจ้งที่ผ่านมาหรือเห็นมันเป็นเล็ก
เล็กน้อย
ครับเล็กน้อยแต่รวมๆมันก็เยอะอ่ะ
เยอะ
และอย่างตะปูนั่นที่ว่าที่หายไปเมื่อประมาณปลายปี55กับต้นปี56นี่ก็ มูลค่าก็20,000 กว่าบาทนะ
ครับ
มีสายไฟสายโลด้วย หลายรายการแล้วก็ตะปูหลาย3รายการมีตะปู3 นิ้ว2 นิ้วครึ่งและตะปู2รวมๆทั้งหมด3รายการตัวนี้ก็ตกรวม20 ลัง
หลวงพ่อมีอะไรจะฝากไปถึงขโมยอะไรจะ
วอนช่วยแบบ มันบ่อยอ่ะ
ครับ
วอนแบบจะให้มันผ่านไปมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเกิดซ้ำๆซากๆมันบ่อยมาก
ครับ
บางทีมันกระจุกกระจิกนี่
ครับ
มันเยอะนะโยมน่าเบื่อนะ